เจอแต่นี่ครับ พวกมันน่ะเล่นของมีวิชากำลังกายหายตัวได้ครับ จริงเหรอวะ
พวกกูไปดูลาดเรามาแล้ว ตลาดท่าเรือมีเส้นทางหลักเส้นเดียว มีทางแยกไปโรงพัก มีร้านทองเปิดอย่างต่ำกว่า 7-8 ร้าน พวกเราสามารถยิงปิดโรงพักได้ มันคุ้มเสียบปล้นเว้ย
ไอ้ เดินสักมาแล้วโว้ยตามความเรียกร้อง นี่คือการปล้น รู้แล้ว
ไง สนุกไหม
พระมันอยู่ที่ใจสารวัตร
อยู่ที่ใจแล้วมึงพกไว้ทำเหี้ยอะไรตั้งหลายองค์
ผมไม่สนว่ามันจะเป็นใคร พวกคุณทุกคนต้องจับตัวมันมาลงโทษให้ได้
แล้วพวกกูจะแน่ใจได้ไงวะว่าจะไม่โดนโกง
เออโธ่ เรากินข้าวมื้อเดียวหม้อเดียวกันหลายมื้อแล้วนะเว้ยให้หลายหม้อแล้วฮะ
ถ้ามึงหายตัวได้ มึงหายไปเลยนะ
บางตนกูโสหับบางกะกู
สารวัตรเห็นผมเหรอ?